สวัสดีค่ะทุกคนคะแอนนี่นะคะได้ลองใช้เซรั่ม Medileen anti acne แล้วรู้สึกชอบมาก วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะแอนเป็นสิวขึ้นค่ะคือสิวอุดตันขึ้นบ้าง เพราะว่าแต่งหน้าบ่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันถึงเวลาที่เราจะมีรอบเดือนนะคะ แล้วก็จะมีสิวฮอร์โมนขึ้นบ้างนะคะ แอนก็เลยได้ลองใช้เจ้าตัวตัวหนึ่งค่ะนั่นคือตัวนี้ที่บอกไปตอนแรกคือ Medileen anti acne นะคะ ใช้แล้วรู้สึกชอบมากทุกคนลองคิดดูการเป็นสิว1เม็ดเนี่ยมันใช้เวลารักษานานมากนะคะ นานมากจริงๆ กว่ามันจะสุกกว่ามันจะนู่นจะนี่จะนั่นใช่ไหมแต่พอเราได้ใช้ตัวนี้ปุ๊บสิวสุกเร็วมาก แล้วก็แบบว่าหัวเนี่ยมันหลุดออกง่ายมาก คือว่าแค่ใช้นิ้วสะกิดเนี่ยหัวก็หลุดออกมาแล้วนะคะทำให้แบบว่าเราไม่ต้องไปเกิดรอยดำรอยแดงนะคะ จากการบีบแค่แกะเกาของเรานั่นเองนะก็สนใจเจ้าตัวนี้แล้วก็ชอบมากก็เลยไปค้นคว้าใน IG ต่อค่ะ ปรากฏว่าก็ได้รู้ว่าเขาอ่ะมีส่วนผสมที่ไม่เหมือนใครนะคะ เขามีส่วนผสมหนึ่งที่มันรักษาสิวนั่นก็คือเขาเรียกว่าเรตินอลดีไฮนะคะ ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A นั่นเองนะคะ ซึ่งมันมีแค่ 7 แลบทั่วโลกเท่านั้นที่สามารถผลิตได้นะ ตัวนี้เนี่ยนำเข้าจากอเมริกานะคะ ที่ปลอดภัยสูง แล้วก็มีอย.ทั้งไทยแล้วก็อเมริกาด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถรักษาได้ทุกสิวทุกชนิดเลยรวมถึงสิวที่เกิดจากสเตียรอยด์ด้วยนะ บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากคุณภาพเลอค่าและที่สำคัญราคาของมันนะคะก็ 1,750 บาทนะ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะ ถ้าพี่เปรียบเทียบกับอนุภาคของเขาที่เขาสามารถทำให้สิวของเรามัน หายได้นั่นเองนะคะตัวนี้ดีมาก ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจอยากจะไปดูแบบรีวิวของเขาอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้นะคะ ใน IG ของเขานะคือ IG @medileen Thailand นะคะ เดี๋ยวแอนจะขึ้นให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูงานวิจัย เฮ้ยมันจริงหรือเปล่า มันคือ True Story ตามที่เธอบอกหรือเปล่า ก็เข้าไปดูนะคะ ได้ที่ www.medileen.com นั่นเองนะคะ ซึ่งหนับหนุนสำหรับคนที่เป็นสิวและชอบแกะเกาทั้งหลายนะคะ สิวทุกชนิดตัวนี้ตอบโจทย์มาก เป็นตัวหนึ่งที่แบบตอบโจทย์แอนมากๆนะคะ ให้ดูเนื้อมันนิดนึงละกันเนาะ ขอนิดนึงละกันนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นเซรั่มนะคะ เป็นเนื้อสีแบบเหลืองใสๆเป็น yellow ใสๆนะคะ นี่เป็นเซรั่ม คือมันดี เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเคนะคะ ยังไงนะคะว่าใครสนใจแล้วก็เฮ้ยฉันก็เป็นแบบนี้ ฉันชอบแคะชอบไก่ชอบเกา ฉันแบบต้องการที่จะตอบโจทย์เรื่องสิว The best แบบนี้นะคะ ก็นี่เลย Medileen นะคะ ฝากด้วย โอเค วันนี้แอนไปก่อน ดีมาก ฉันอยากจะบอกแค่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาถ่ายวันนี้คือฉันจะบอกว่าใครเป็นสิว ลองไปใช้ตัวนี้ดูมัน the best นะคะ Medileen anti เนี่ยวันนี้ไปแล้วนะ เจ็บคอมากเลยต้องรีบไปทำการบ้านด้วยเนี่ยเพื่อนเร่งละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จะได้หน้าใส